เขาทำแบบนี้กันเป็นอาชีพ เขาเรียกว่าอาชีพรับจ้างล้มคดีเว็บพนันออนไลน์ ทำไมวันนี้เว็บพนันออนไลน์ถึงเต็มบ้านเต็มเมือง ก็เพราะ คดีมันไม่ไปถึงศาล เมฆรามาหรือ4 บอ ถึงหลุดคดีกันหมด เมฆรามาเนี่ย ผมมั่นใจว่าน่าจะติดคุกนะศาลน่าจะมีคำพิพากษาจำคุกถ้าผมจำไม่ผิดแต่เมื่อคุณหยาดทิพย์ราชปาลบอกว่าสามีคุณ หยาดทิพย์เนี่ย หลุดพ้นข้อกล่าวหาผมก็เชื่อคุณหยาดทิพย์ราชปาลเพราะผมไม่ใช่เป็นเจ้าของสำนวน แต่ผมเป็นผู้กล่าวโทษ นะ ที่ กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ ปัญหาของประเทศไทย มันถึงลาม ลุกลามมาถึงบานปลายถึงทุกวันนี้เพราะอะไร เพราะ ผู้บริหารระดับสูงของตำรวจผู้บริหารระดับสูงของ ไซเบอร์ หรือของ DSI เขาทำกันแบบนี้เลย ถ้าเป็นเคสใหญ่ เพราะเงินตอบแทน มูลค่าหลักร้อยกิโล ไม่มีแล้วครับไอ้ประเภทมาวิ่ง5โล10โล15โล มันเด็กๆอันนั้นคดีเว็บเด็กๆ ปัจจุบันนี้ ผมจะบอกพี่น้องประชาชน ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเปลี่ยน URL ใหม่ นะ ตระกูลเบ็ดตระกูลยูฟ่าตระกูลอะไรก็แล้วแต่ ทุกอย่างแม่งเหมือนเดิมหมด ไอ้ที่ถูกจับไปนั่นคือม้าทั้งนั้น สั่งฟ้องมั่งสั่งไม่ฟ้องมั่งเต็มไปหมดเลยอยู่ที่อัยการคดีพิเศษ นี่คือปัญหาของชาติแล้ว ไม่ใช่ปัญหาของระดับ กองบัญชาการหรือระดับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งปัญหาระดับชาติที่นายกรัฐมนตรี คุณอนุทินชาญวีรกูลหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมหรือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล ต้องทราบ วันนี้ถ้านายกอนุทินยังไม่ทราบปัญหา ท่านจะไม่สามารถแก้ปัญหาสแกมเมอร์ได้เลย ต่อมา ประเทศไทยการแก้ปัญหา จริงๆแล้วเนี่ย หัวใจสำคัญของการปราบปรามสแกมเมอร์ มันต้องปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบของกสทช.ก่อน พี่น้องประชาชนคนในประเทศกสทช.มีหน้าที่ควบคุมสื่อสารมวลชน เครือข่ายโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็น AIS True dtac หรืออินเทอร์เน็ต ของเครือข่ายโทรศัพท์มือถือบ้านเรา เรามีการตรวจสอบพบว่า มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ของประเทศไทย ไปยังประเทศกัมพูชาไปยังประเทศพม่า ไม่ว่าจะเป็นที่ แม่สอดไม่ว่าจะเป็นอรัญญประเทศไม่ว่าจะเป็นสุไหงโกลกเบตง นะหนองคายมุกดาหาร หลายๆจังหวัด ที่ติดอยู่ชายแดนก็คือเชียงแสนเป็นต้นพวกนี้เป็นต้น การขายสัญญาณอินเทอร์เน็ต ของ เครือข่ายโทรศัพท์มือถือของไทย เป็นการขายให้กับองค์กรของประเทศเขมรประเทศพม่า แต่วันนี้องค์กรเหล่านั้นสมมติซื้อจากไทยในราคา3 บาท แต่ไปขายให้กับสแกมเมอร์ ในประเทศกัมพูชาประเทศพม่า10 บาทหรือ20 บาท สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไอ้สแกมเมอร์เนี่ย มันก็ไปหลอกคนไทยถ้าเป็นเขมรก็หลอกคนไทย และหลอกชาวต่างชาติแต่ถ้าเป็นพม่าก็คือหลอกคนจีน ไอ้พวกนี้ถ้าพม่านี่จะเน้นคนจีนแต่ถ้าเขมรกัมพูชาเนี่ยจะเน้นหลอกคนไทยด้วยกันเองแล้วก็เน้นหลอกฝรั่ง ปรากฏว่าฝรั่งมันตรวจสอบพบ มันบอกเฮ้ย IP ที่เกิดขึ้นนี่มันอินเทอร์เน็ตไทยนี่ว่า ฝรั่งก็ไปพูดในประชาคมโลก ในวงการของยุโรปว่า หรือในวงการต่างประเทศว่า เฮ้ยประเทศไทยแม่งเป็นศูนย์กลางของ call center เว้ยหรือสแกมเมอร์เว้ยเพราะว่า อินเทอร์เน็ตมันขึ้นสัญญาณ IP มันขึ้นของประเทศไทย ก็คือขึ้นอยู่ในเครือข่ายของโทรศัพท์ของเมืองไทยกสทช.มีหน้าที่จะต้องจัดการกับเครือข่ายโทรศัพท์เมืองไทยโดยการยกเลิกสัญญาระหว่างองค์กรที่ซื้อไฟที่ซื้อสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ ต้องยกเลิกสัญญาทันทีเพราะเป็นการผิดเงื่อนไขเอาอินเทอร์เน็ตไปขายให้กับแก๊งสแกมเมอร์กสทช.แม่งก็ไม่ทำ ตำรวจเชิญกสทช.เพื่อจะมาตัด สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ชายแดน แม่งก็บอกว่าตัดแล้วตัดแล้วแต่เขมรกูเนี่ยยังใช้อินเทอร์เน็ตของไทยได้เหมือนเดิม นี่คือ การไม่สนใจและให้ความร่วมมือกับรัฐบาลไทยของคุณอนุทินชาญวีรกูล3 ปี 2 ปีที่ผ่านมากสทช.เป็นคนของเครือข่ายโทรศัพท์มือถือที่แต่งตั้งขึ้นมาเป็นบอร์ดดังนั้นกสทช.ก็ต้องมีหน้าที่ปกป้องผลประโยชน์ให้กับ เครือข่ายโทรศัพท์มือถือทุกค่าย ที่ เป็นคนตั้งกสทช.ขึ้นมา สัญญาณอินเทอร์เน็ตแม่งก็ยังใช้ได้เหมือนเดิม ไม่ได้มีการตัดจริง เท่านั้นยังไม่พอพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ซิมผี สังเกตไหมว่าทำไมไซเบอร์ เขาก็มีผลงานนะปสก็ปทก็มีผลงาน สอบสวนกลางมีผลงาน DSI ก็มีผลงานไปจับคนที่ขายซิมผี ซิมผีเนี่ย ทำไม รัฐบาล นายกรัฐมนตรีหรือ คนที่ควบคุมกำกับดูแลกสทช.เนี่ย ทำไมถึงไม่ให้ทาง ค่ายโทรศัพท์มือถือเนี่ย รายงานว่ามีการขายซิมผีเนี่ยลงทะเบียนซิมผีเนี่ย ไปกี่ล้านล้านซิม พบปรากฏว่ามีการจับกุมคนคนหนึ่งเนี่ยสามารถมีซิมผีเนี่ยได้ 7,000 อัน หรือ 3,000 อัน ก็เหมือน 3,000 เบอร์ถ้าซิม1อันก็เท่ากับ1เบอร์ เท่ากับ 3,000 เบอร์ กฎหมายระบุว่าต้องให้ไม่เกิน5เบอร์ต่อ1คนแต่แม่งมีคนหนึ่งสามารถถือซิมขายได้ ทั่วประเทศไทย 2,000 ซิม ปัญหาคือ การลงทะเบียนของกสทช.เนี่ย มันลงทะเบียนมั่ว ไม่มีการขึ้นแบ็คลิสต์ซิมผี มันจึงเอาไปใช้ใหม่ได้ ต่างกับธนาคาร ที่เขามีระบบ แบ็คลิสต์บัญชีม้า ธนาคารเนี่ยเป็นเพียงปลายเหตุ ถ้ากสทช.เนี่ยร่วมมือกับรัฐบาล ร่วมมือกับนายกอนุทินชาญวีรกูลร่วมมือกับกระทรวงดิจิทัล นะครับ ร่วมมือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปัญหาเรื่องสแกมเมอร์ มันเรื่องจิ๊บจ้อยมากมันเรื่องแก้กันได้ง่ายมากเพราะอะไรเพราะว่าถ้าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตแม่งก็หลอกคนไทยไม่ได้ หลอกคนทั่วโลกไม่ได้ถ้าไม่มีซิมผี ก็ไม่สามารถใช้ซิมผี มาหลอกเหยื่อคนไทยได้เพราะไอ้ที่โทรมาหาคนไทยเนี่ยที่หลอกไปล้านบัญชีเนี่ย เป็นเบอร์ที่โทรมาจากซิมผีทั้งสิ้น ไม่ใช่เป็นเบอร์ที่โทรมาจากโทรศัพท์มือถือ ยกเว้นที่ไปตั้งไอ้คอลเซ็นเตอร์เองที่ไม่ได้เกี่ยวกับ ฐานทัพที่ประเทศกัมพูชาหรือประเทศพม่า2 ปีที่ผ่านมา ลุกลามบานปลายมาจนถึงเป็นล้านคดีแสนล้าน ไม่เคยมีใครสนใจเพราะอะไรเพราะกสทช.ไม่ให้ความร่วมมือ วันนี้เนี่ย ข้อเสนอผมต่อนายกอนุทินชาญวีรกูล ต้องเรียกกสทช.มาคุยเลย ยูจะให้ความร่วมมือกับรัฐบาลไทยไหม ถ้ายูไม่ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลไทย ถือว่ายูให้การสนับสนุนสแกมเมอร์ ของประเทศกัมพูชาหรือประเทศพม่า ต้องใช้ยาแรงกับกสทช.เลย ไม่ใช่ไปยาแรงกับ แม่งใครก็ไม่รู้อยู่ต่างประเทศที่จะไปยกเลิกสัญชาติไทยกับสัญชาติกัมพูชาไม่ใช่ มันต้องเรียกกสทช.มา ใช้ยาแรงเลย ว่าคุณจะให้ร่วมมือกับรัฐบาลไหมยูจะตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตไหมเพราะเขาผิดสัญญาตั้งแต่เอา สัญญาณอินเทอร์เน็ตของไทยที่ขายให้กับองค์กรเนี่ยเอาไปขายให้กับสแกมเมอร์ ก็คือตึกทั่วไปที่อยู่ในปอยเปตหรือเสียนุวิวหรือในพม่า ฝั่งท่าขี้เหล็กหรือฝั่ง แม่สอดจังหวัดตาก หรือคิงโรมันพวกนี้คือเรื่องจริงทั้งนั้น แต่ไม่เคยมีใครสนใจ วันนี้เราถึงมาเล่าสู่กันฟัง ถ้าคุณปราบปรามกสทช.ก่อน ธนาคารแห่งประเทศไทย ไปออกกฎหมายเลย นะจะใช้กฎกระทรวงหรือใช้อะไรก็แล้วแต่ อันนี้ผมไม่ไปก้าวล่วง ประกาศเลยว่า บุคคลใดในประเทศไทย ที่ถูกดำเนินคดีบัญชีม้า ให้ยกเลิกธุรกรรม5 ปี 10 ปี บัญชีม้าก็จะหมดไปเองโดยปริยายเพราะอะไรเพราะ1ถูกศาลจำคุก2ถูกยกเลิกธุรกรรมทางธนาคารบุคคลนั้นไม่สามารถเปิดบัญชีธนาคารใหม่ได้5 ปีถึง10 ปี อันเนี้ย คุณจะต้อง